โหดเอ่ยโหดร้ายทำลายชาติ พังวินาศสันตโร โอทินทาน เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งกายบางวายปรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการ ตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติ เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผมได้เรียบเรียงขึ้นไว้และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในรูปแบบของการ เล่าไปคนเดียวนะครับไม่ใช่การแสดง กระผมขอบคุณครูชินกรไกรราชศิลปินแห่งชาติที่ได้ทำเพลงไว้ให้ผมซึ่งเป็นเพลงที่ผมนำมาใส่เป็นไตเติ้ลหัวรายการและขอบคุณคุณปอกรุงเก่าคลุยละมุนซึ่งได้ ทำให้ผมได้มีเพลงเป็นเพลง background ประกอบ ฟังเพลินๆไปพร้อมๆกับเสียงเล่าของผมนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ ส่วนตัวสำคัญ เช่นขุนรามหมื่นซ่อง ขุนจ่าเมืองเสือร้าย นายทองอยู่ ได้พากันหลบหนีไปได้ และไปอาศัยอยู่ที่เจ้าเมืองจันทบูร ทางด้าน ของชาวบ้านอีกสองสามคน ซึ่งมีแก้วตาและถิ่นอยู่ที่นั้นด้วย ชาวบ้าน ได้คุยกับถิ่นและแก้วตา ชาวบ้านคนหนึ่ง ได้พูดกับแก้วตาว่าที่เหลืออยู่นี่ ไม่มีขุนรามหมื่นซ่อง แก้วตาเค้นถามอีกว่า แล้วมันไปไหนเล่า บอกมาสิ ชาวบ้านตอบว่า ไอ้ขุนรามหมื่นซ่อง มันหนีข้าไปต่อหน้าต่อตา แก้วตาจึงร้องบอกว่านั่นไง พวกนั้นคุมเฉลยมาแล้ว ชาวบ้านอีกสองสามคน ได้พากันนึกในใจว่า พวกเมืองระยองโดนจับหมด แล้วไอ้ขุนรามหมื่นซ่องกับไอ้ทองอยู่ มันพากันหนีไปได้ ไอ้นรกแท้ มึงทำกับชาวบ้านอย่างนี้ได้ยังไง มึงกับกูสิ้นสุดกันที ชาวบ้านพากันสบถในใจ แก้วตารู้ใจชาวบ้าน จึงปลอบชาวบ้านไปว่า งั้นก็แสดงว่า ไอ้หัวหน้าหมู่บ้าน มันหนีไปได้แล้ว ในค่ายของพญาตาก เจ้าตาก หลวงพิชัย พระเชียงเงิน พระยาตาล และทิน นั่งสนทนากันอยู่ เจ้าตากเอ่ยขึ้นว่า ใครเจอตัวไอ้ขุนรามหมื่นซ่องที่ไหน ข้าอนุญาตให้ฟันคอมันทิ้งได้ คนอื่นๆในกองทัพของเรา ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม พระเชียงเงิน ได้ตอบว่า ไม่มีใครเป็นอะไรสักคนเดียวพระเจ้าค่ะ เจ้าตากจึงพูดว่าที่ส่งคนไปพูดกับพญาจันทบูรณ์ ได้ความเช่นไรบ้าง หลวงพี่ชัยตอบว่ากล้าวหม่อมฉันเห็นว่า น่าจะไม่เข้าทีเสียแล้ว ผู้เจ้าค่ะ เจ้าตากสงสัยจึงถามว่า เพราะเหตุใด เจ้าจึงคิดเช่นนั้น หลวงพี่ชัยได้แสดงความเห็นว่า ก็ในการเข้ายึดเมืองระยองเมื่อคืน เราหาไอ้ตัวขุนรามหมื่นซ่องกับไอ้ทองอยู่ ไอ้ตัวการสองคนเนี่ย เราหามันไม่พบ เจ้าตาก จึงพูดขึ้นว่า ไอ้เจ้าเมืองระยองอีกคนหนึ่ง มันก็หายตัวไป มันก็คงจะไปเข้ากับเจ้าเมืองจันทบูรณ์เสียเป็นแน่แท้ อ้ายอีพวกนี้ กูจักไม่ไว้ชีวิตมึง เห็นแก่ตัว แล้วยังมากล่าวหาว่ากูเป็นขบฏ มึงรวมหัวกันเล่นงานพวกกูทั้งที่บอกว่ามาดี ก็ไม่มีใครเชื่อกู ถิ่นจึงทูลขึ้นว่า เราได้เบาะแสจากชาวบ้านระยองมากเลยนะพระเจ้าค่ะ เจ้าตากจึงหันไปถามถิ่นว่า เจ้าได้อะไรมา ทินจึงกราบทูลว่า ชาวเมืองระยองส่วนใหญ่เป็นคนที่รักสงบ ตั้งหน้าทำมาหากิน ไม่มีใครคิดเข้าข้างใคร แต่ไอ้ขุนรามหมื่นซ่องนั้น มันปลุกปั่นยุยงให้คนระยองเกลียดชังพระองค์ แต่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า ไอ้ขุนรามหมื่นซ่อง เป็นมนุษย์หลอกลวง และพวกเขาทั้งหมด เลยพากันมาช่วยในกองทัพของเจ้าตากแล้วพระเจ้าค่ะ พญาตาล ได้เสริมขึ้นว่า ท่านคิดจะอยู่ที่เมืองระยองนี้อีกนานเท่าใดผู้เจ้าค่ะ เจ้าตากนิ่งและตอบว่า เราจะคอยม้าเร็วที่เราส่งไปหาเจ้าเมืองจันทร์สัก 2-3 วัน แล้วค่อยออกเดินทางไปจันทบูร หลวงพิชัยอาสา จึงพูดขึ้นว่า วันนี้ทรงเหนื่อยล้ามาก ทรงงานหนักทั้งความคิดและกำลัง ขอให้ใช้เวลาที่คอยม้าเร็วจากเมืองจันทบูร เป็นการพักผ่อนสักพักหนึ่งเถิดพระเจ้าค่ะ เจ้าตาก จึงหันมาพยักหน้ากับทุกคนเป็นเชิง ที่จะขอพัก และตอบว่า ข้าขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงข้า อันตัวข้า มิได้เหน็ดเหนื่อยอันใด ทุกเวลา เช้า สายบ่ายค่ำ ข้ารอเวลาในวันของเรามาถึง พวกเจ้านั่นแหละ แบ่งเวรยามกันแล้วก็พักผ่อนกันตามสบาย ข้าขอเข้าไปสวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อขอพรต่อเทพยุดาฟ้าดินสักพัก ข้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาหลายเพลาแล้ว ทุกคน พากันสรรเสริญพระเจ้าตากขึ้นว่า เจ้าตาก ทรงพระเจริญ หลังจากพวกของพระยาตาก หมดความอดทนกับการถูกบังคับไม่ให้ยิงปืน ต่อสู้กับพม่าที่ล้อมกรุงศรีอยุธยา และห้ามไม่ให้ใครทำเสียงดัง พญาตาก จึงพาไพร่พลจำนวนราว500 คน มุ่งตีฝ่าค่ายพม่าออกไปทางค่ายวัดพิชัย เมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช 2309 จากนั้นไม่นานนักกองทัพของพม่า ก็กรีธาทัพพาทหารจำนวนนับแสน เข้ามาตั้งค่ายลายล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้อย่างแน่นหนา การล้อมครั้งนี้ทำให้คนในกรุงศรีอยุธยา ได้เกิดความป่วนปั่น การทำมาหากินเริ่มฝืดเคือง ชาวบ้านถูกปล้นสะดม คนมั่งมีต้องหนีไปอยู่ป่า ภิกษุและสามเณร โดนไล่ฆ่าฟันมิเว้นแต่ละวัน ผู้คนอดอยากยากแค้น พระสงฆ์ ต้องสึกออกไปเป็นจำนวนมาก แทบจะไม่เหลือติดวัด ที่อยู่ ก็จำใจอยู่อย่างอดอยาก ฉันผักโดยไม่มีข้าว ฉันใบไม้แทนข้าว ทุกขเวทนาเกิดขึ้นไปทั่ว จากเมืองหลวงที่เคยสวยงามดุจเทพสร้างสรรค์ ดุจสวรรค์ของฟ้าอมรในยามรุ่ง เมื่อพม่า มาทำกับกรุงศรีอยุธยา มันพาผู้คนเรือนแสนเข้ามาจนเต็มเมืองหลวง เมืองหลวงพังลงด้วยน้ำมือของพม่า จากการบุกค้นหาทุบทำลายแม้แต่เอาไฟสุมองค์พระประธาน เพื่อเอาทองที่ชาวบ้านมาหล่อเป็นองค์พระ นี่เป็นการกระทำของผีนรกจากอเวจี ที่กระทำกับคนไทยในกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้น แต่ทว่าขุนนางใหญ่ และคนในกรุงศรีนั้นดูไม่มีอาการห่วงหาราษฎรให้ปรากฏ เช้า เย็น ชาวบ้านต้องต่อสู้หลบซ่อนเพื่อให้มีชีวิตอยู่ไปวันๆก็แสนจะยาก เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเขาก็ได้แค่นอนรอวันตาย แต่พม่า อยู่รายล้อมกรุงศรีอยุธยาอย่างสุขสบาย พวกมันใช้วิธีปล้นสะดมเอาจากคนไทย มันมีข้าวกิน พม่าเจอข้าวปล้นข้าว เจอปลาแย่งปลา แย่งสิ่งของที่มีค่า พม่าเขาแย่งชิงเอาทุกอย่าง แม้แต่หญิงสาวที่เป็นเพียงวัยรุ่นเพิ่งแรกแย้ม มันก็ไม่เว้นที่จะฉุดคร่าเอาไปบำเรอกามตัณหาของเหล่าทหารในกองทัพค่ายของมัน ค่ายพม่าในยามนั้น คือค่ายนรกนั่นเอง คำบรรยายนี้ ผู้ประพันธ์ มิได้ประพันธ์ขึ้นให้เกินความเป็นจริงแต่ประการใด หากแต่เขียนขึ้นด้วยความตั้งใจจะเตือนลูก หลานและคนในวันนี้ว่า แผ่นดินนี้ หากไร้ลูกผู้ชายที่ชื่อศิลป์ ที่เป็นผู้นำทัพกู้ชาติ เรา คงไม่ได้ยินภาษาไทยของพ่อขุนรามคำแหงอย่างนี้ดอกนะจะบอกให้ ป่านนี้ เราจะใช้ภาษาอะไรยังไม่รู้เลย แม้เรื่องนั้นจะผ่านมากว่า250 ปีแล้วก็ตาม บทประพันธ์ที่ผมเขียนขึ้นนี้ หวังเพียงให้ผู้ฟัง ไม่ลืมคำว่าเจ็บ เท่านั้น เพื่อลูกหลานของเราจะได้ไม่เจ็บ อีกต่อไป ในบริเวณกองทัพของเจ้าตาก ขณะนั้น เจ้าตาก ได้เข้าสมาธิ ในขณะที่อยู่ในสมาธินั่นเอง เจ้าตาก ได้ยินเสียงหนึ่ง มากราบทูลพระองค์ว่า มหาบพิตร มาหาเราด้วยเรื่องอันใดหรือ เจ้าตาก จึงตรัสขึ้นว่า เราเป็นห่วงบ้านเมืองของเราเหลือเกิน ท่านช่วยเราด้วย ท่านเทวดา เสียงนั้น เป็นเสียงที่กังวานใส และโต้ตอบกับพญาตากว่า มหาบพิตร อย่าปริวิตกไปนัก เส้นทางของมหาบพิตรยังไปอีกไกลนัก ส่วนบ้านเมืองของมหาบพิตรนั้น บัดนี้มันถึงเวลาแล้ว เจ้าตาก จึงพูดกับเสียงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นว่า ถึงเวลา เวลาอะไรหรือ ท่านโปรดบอกข้ามาเถอะ ข้าห่วง ทุกอย่างที่เป็นของบ้านเมือง คือความห่วงของข้า เสียงใสในอากาศนั้น ตอบพญาตากมาว่า อันใดหรือที่มหาบพิตร บอกว่าห่วงมากที่สุด เจ้าตากได้ตอบเสียงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นไปว่า ที่ข้าห่วง มิใช่แก้วแหวนเงินทอง หรือปราสาทราชวัง และหญิงงามหรืออื่นใดเลย เสียงใสที่ล่องลอยนั้น ได้กล่าวถามพญาตากขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้น มหาบพิตรมีห่วงอันใดอีก เจ้าตากได้ตอบไปว่า ข้าห่วงพ่อข้า แม่ข้า และชีวิตเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามในเพลานี้ เสียงใสมีกังวาน แต่มองไม่เห็นตนนั้น ได้ตอบเจ้าตากว่า สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม มิมีผู้ใดจะมาเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ได้เลย มหาบพิตร เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีกรรมเก่าเช่นกัน เจ้าตาก สงสัยในคำตอบนั้น จึงได้ถามเสียงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นว่า กรรมอันใดหรือท่าน ข้าทำแต่คุณงามความดี ข้าไม่เคยทรยศหักหลัง หรือเป็นขบฏต่อราชบัลลังก์แต่อย่างใด ข้ามีกรรมอันใด เพราะเหตุอันใดหรือ เสียงใสนั้นตอบเจ้าตากมาว่า ท่านจะต้องใช้กรรมเก่าจนกว่าจะหมด เมื่อหมดกรรม อย่าทำกรรมอีก แล้วท่านจะได้นั่งบัลลังก์ เจ้าตากปฏิเสธเสียงใสนั้นทันทีไม่ ข้าไม่ได้ปรารถนาบัลลังก์ ข้าปรารถนาความสุขของผู้คนเท่านั้น ท่านหนีบัลลังก์ไม่พ้น แต่บัลลังก์ของท่าน โน่นไง มองไปทางโน้น เจ้าตาก อยากจะลืมตา แต่ปรากฏว่า พยายามลืมตาเท่าไหร่ ก็ลืมไม่ขึ้น ภาพนั้น ได้ปรากฏในมโนสำนึกของเจ้าตาก เจ้าตากได้อุทานขึ้นว่า นั่นมันเป็นเพิงที่ทำด้วยแฝก เพียงกันแดดกันฝนของชาวนาต่างหาก มิใช่บัลลังก์ เสียงใสนั้น ได้ลอยมากระทบโสตประสาทของเจ้าตากอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละ คือบัลลังก์ของท่าน แต่ท่านอย่าวิตกไปเลย จะมีคนมาช่วยท่านสร้างสิ่งที่เสียไป ให้กลับคืนมาดังเดิมทั้งหมด ถึงวันนั้นท่านจะรู้เอง เอาละ มหาบพิตร ท่านออกจากสมาธิ ออกจากฌานได้แล้ว วันพรุ่ง ท่านจะได้พบกับผู้คนที่มาหาท่าน เจ้าตาก ถามไปทันที ใครหรือท่าน เสียงใสที่ลอยอยู่ในนภาอากาศนั้น ได้ตอบเจ้าตากว่า จงรับพวกเขา เขาจะมาเป็นกำลังของท่าน ในห้วงของสมาธิ ที่เจ้าตาก ได้เข้าสมาธิได้ด้วยตนเองโดยไม่มีใครสั่งสอนนี้เอง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ในอดีตผ่านมา มีคนกล่าวว่า ทรงเพี้ยน และทรง วิกลจริต จริงแท้ ประการใด เป็นเรื่องที่มีผู้เขียนไว้ในตำราหลายตำรา สุดแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จึงได้นำมาเล่าไว้ในที่นี้ ให้ท่านฟัง เพื่อเป็น อนุสรณ์ ในการรำลึกนึกถึงพระคุณของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสียงม้าจำนวนหนึ่งวิ่งเข้ามา ขุนจ่าเมืองเสือร้าย ได้ร้องขึ้นว่า นั่นม้าเร็ว นั่นมันเป็นทหารจากกรุงศรีอยุธยานี่ เสียงม้าหยุดลงและหายใจฟืดฟาด ทหารลงมารายงานว่า นี่คือค่ายของพระยาตากใช่ไหม ขุนจ่าเมืองเสือร้ายจึงร้องถามไปว่า เจ้าเป็นใคร มาจากกรุงศรีอยุธยาใช่ไหม ทหารตอบว่า ใช่ เรามาจากกรุงศรีอยุธยา ขุนจ่าเมืองเสือร้ายจึงตอบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ามาจากกรุงศรีอยุธยาหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วลงมาจากม้าด้วย ทหารเหล่านั้น ลงมาจากม้า และตอบขุนจ่าไปว่า นายท่าน เรามีชาวบ้านมาด้วย ขุนจ่า ตอบว่า บอกให้รอเดี๋ยว เดี๋ยวข้าไปบอกคุณพระก่อน สักครู่ คุณพระเชียงเงินจึงออกมา คุณพระเชียงเงินจึงถามขุนจ่าว่า มีอันใดหรือขุนจ่า ถึงได้มาหาข้าแต่เช้า ขุนจ่าตอบว่าคุณพระ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย ทหารมันมาจากกรุงศรีอยุธยา มันมาหาเรา คุณพระเชียงเงินตกใจ แล้วทวนคำของขุนจ่าว่า ทหารมาจากกรุงศรีอยุธยาหรือ ใช่แล้วคุณพระ เชียงเงินจึงเอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย มันรู้ได้ยังไงวะ แล้วนี่ก็แสดงว่า ขุนจ่าจึงเอ่ยขึ้นว่าคุณพระ รีบไปเถอะ
ฟังกำลังเพลินๆก็เวลาหมดลงครับ ติดตามรับฟังได้ใน EP ต่อไป ซึ่งจะอยู่ใน YouTube Facebook และสื่อสารอื่นๆ ขอบคุณผู้ให้สัญญาณถ่ายทอดคือ YouTube Facebook และก็สัญญาณอื่นๆ ขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามรับฟังกันได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สรนันทน์ ร.เอกวัฒน์ผู้เล่าเรื่องตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ